วันนี้ผมจะพาไปดู กีฬาพื้นบ้านนะครับ
หมู่ที่2
ไปลุยกันเลยนะครับผม
มาแล้วนะครับ
ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือมืออยู่หลังท้ายทอย มืออยู่หลังท้ายทอย ยังไงยังไง ห้ามมือสัมผัสลูกโป่งนะครับ ตีเข่าให้แล้ว เอามายังไงยังไงยกมือใครตามหมดแล้วยกมือใครตามหมดแล้วยกมือยกมือ
นี่หนึ่งอันนี้หนึ่งนี่หนึ่ง
เดี๋ยวยังไม่ประกาศรอกรรมการมาแจ้ง
มาแล้วตั้งหลักให้ดีตั้งหลักให้ดีมาแล้วครับมาแล้วมันมาถึงกันไป เอาแล้ว ต่อเอายังไง มายังไงห้ามสัมผัสลูกโป่งนะมือ คุกเข่าเอา เน้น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  เอา
มาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด ไม่หมดไม่หยุดเอาให้หมด
เอามาแล้วโอ้โห มาแล้วมาแล้วตั้งหลัก เอาละครับวิ่งใส่ บาบ บอกแล้ว 14 เน็ตเก้าอี้หักผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วผมบอกแล้วยืนเอาหลังพิงยืนเอาหลังพิงเอา เอา เอา อย่าใช้มืออย่าใช้มือห้ามใช้มือ หมู่13ยังไม่แตกครับเร็วหน่อย เก้าอี้กูหมดแล้วเก้าอี้หมดแล้ว ลูกโป่งไม่เท่าไหร่แหลกหมดเลยโอ้โห ตายแล้ว ยังไง โมโหโมโหกันมาจากไหนนี่โอ้ โหผมไม่เกี่ยวนะเคลียร์กันเอง ตั้งหลักให้ดีกรรมการ
มาแล้วครับสมาธิมาทำไม มาลองที่มา
ตอบได้นะครับกรรมการเราอะ เอาวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไฟ ป้า เอาเลยดีเลยดีอย่าใช้มือ เอามามาเอา เอา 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 1 3 2เมี่ยง ปล่อยตัวแล้วครับ เอาแล้วครับไปแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียวเฮ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียวขวาหน่อยซ้ายหน่อยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียวไป ยังไงยังไงมานิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยซ้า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 ย ไม่ซ้าย เอาขวา ขวา ขวา โอ้โห กรรมการจับกลับมาจับหักกลับมา ไม่เดินซ้ายซ้ายพ่อซ้ายพ่อ
ซ้าย
ซ้ายกลับหลังมากลับหลังมา พ่อกลับหลังมา ไปแล้วขวาขวา พ่อขวา เร็ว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 เปิดตา ยังไม่จบนะครับยังไม่
เฮ้ย
เรียบร้อย
เริ่มหมุนแล้วครับหมุนรอบตัวเองสามรอบครับหมุนเลยครับหมุน ทุกคนพร้อม
มาแล้วครับผู้ติดตามไม่มาครับผู้ติดตามอยู่ที่เส้นผู้ติดตามไม่มานะครับ
โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับเลยจับเลย เอาใจเย็นเลยนะไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เอ้ย หกหก
กลับเลยกลับเลย
แล้วคนบอกไปที่บอกนะครับ
พี่มด
ใส่ป่อใส่
อย่างเร็วเลยครับมาอย่างเร็วเลยเข้าไปในเต็นท์แล้ว
ใส่ไปใส่ใส่
โอ้โหปลาดูนี่มาเหมือนน้องนะครับ
ฟาวครับทีนี้ฟาวครับนิดเดียวอีกหน่อยอีกหน่อยอีกนิดอีกนิดอีกสามเก้าอีกสามเก้า
ใส่ป่อใส่ใส่ใส่
สีข้อเลยสีข้อเลย
ข้อปี๊บเลย
ขอเป็นเลย
เสียงพี่ครับ
ขอเป็นเลย
มาแล้วครับ
หมู่ ที่อะไรเอ่ยนะ
หมู่สามมาแล้ว
ห้ามใช้มือจับนะครับห้ามใช้มือจับมะเขือตัวเอง
เอวใครดีกว่า
แหมน้อยแหมน้อย
ตอนนี้ยังมองไม่ได้
โดนเส้นนะครับ
เอาไป
ห้ามโดนเส้นนะครับ
สั้นล่ำอ่ะ
หมู่ที่สองนะครับนำแล้วนะ ตามมาด้วยหมู่ที่สาม กรรมการก็โยกเอวตามไปด้วย
มันจะโยกอะไรตัวนี้
หมู่ที่สามนะครับ
สามแล้ว
ไปแล้ว โยกครับ ตอนนี้ออกตัวนำมาเป็นหมู่ที่ 10ครับไปหมู่10มาเร็ว และลูกบอลเล่ก็มาจากไหนไม่รู้
ดูจากการโยกแล้วใครใช้งานบ่อยไม่บ่อยก็ดูคราวนี้นะ
หมู่7นำมาแล้วหมู่7มา
ใครใช้งานบ่อย
หมู่7หมู่10หมู่7หมู่10
เอาลงมาเอาลงมาเอากระโดดเชือก
หมู่8หมู่8แสงหาโค้งมา
แหมน้อยเออไปไป
แข่งจริงนี่ใครเหี่ยวนะ
เอาให้สุด
หมู่ไหนนะครับ
ห้ามกำมะเขือห้ามกำมะเขือ
หมู่9กลับมาแล้วเช่นกัน หมู่9นำอยู่ตอนนี้หมู่9นำ
เขาได้ลุ้นละ
ครับหมู่10หมู่10นำมา
หมู่10ครับ ตอนนี้รุ่นหมู่10ครับหมู่8ว่าไง หมู่10มาแล้วครับหมู่10มาแล้ว หมู่8ว่าไงครับตียังไม่ถูกครับหมู่10มาแล้วหมู่10มาแล้วหมู่9ยังไม่ไปไหนหมู่10มาแล้วหมู่
มาแล้วครับตอนนี้ บ้านปาดูบ้านปาดูเขานำมาเลยครับตอนนี้
ทีเดียวเขานำมาเลย
หมู่12หมู่12แซงมาแล้ว
และหมู่12เปลี่ยนไม้ก่อนเอาไปกลับมาแม่ยังไงแม่
บอกไม่มีแรงแล้วไป
หมู่13กลับมาแล้วปาดูนำมาปาดู ปาดูจังหวะนี้
ไป ยุงแดง
หมอดูบอกต่อให้ครับ
เอา
เอา
มาดู มาครับ
อ้า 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 อ้า
มาแล้ว เมื่อสักครู่เขาดูโดนที
มาดู มาดู
เอาหน่อยมะเขือผมถลอกเป่าหน่อย
ไป หมู่สามนำไปแล้ว
หมู่สามจี้มาติดติดหมู่สามจี้มาติดติดเอามาหมู่สามจี้มาติดติดเอาละหมู่สามแซงหมู่สามแซงยังไงเอา
ไป เปลี่ยนไม้ก่อนมาดูไป ไปเปลี่ยนไป
เอาละ
มาดูมา
เดี๋ยว
ตามมาติดติด
เอา
เอาอีก
เอาละครับ
ตัวมาแล้วตัวแล้ว ตามมาด้วย อ้อมเก้าอี้นะครับ
เริ่มคีนะครับเริ่มคีนำนะครับใช้กระโดดนะครับตามมาด้วยหมู่ที่สี่นะครับ หมู่สี่ได้นักวิ่งกระสอบเยาวชนแห่งชาตินะครับ
ไปแล้ว
40 ปีที่แล้วนะครับ
ดีกรีน่ากลัวเลยทีเดียว
มาแล้วครับเฮ้ยแม่สลองหมูที่สี่ครับตามมาเป็นที่สองนะครับเหล็ก สีขาวนะครับ
มาแล้วครับ
แซงแล้วนะครับ
ยังไงยังไง
ต้อง
เอาละครับ
ไม่เหลือเอา
เอายังไงเอาละหมู่สี่กดดันหมู่หนึ่ง
ไปแล้วครับหมู่ที่สี่
เอาหมู่สี่นำเอาหมู่หนึ่งนำเอาหมู่หนึ่งนำเอาหมู่สี่หมู่หนึ่งเอ้ยยังไงเอาละครับ วนวนวนเอาละครับ
การกระโดด
เอาโห หมู่สี่หมู่สี่หมู่สี่ไปแล้วหมู่สี่ไปแล้ว ยังไม่หนึ่งยังไม่หนึ่งเอาหมู่สี่หมู่สี่
วิ่งเสร็จแล้วนั่งลงนะครับใครวิ่งเสร็จแล้วนั่งลง
ใครวิ่งแล้วนั่งลงนะครับ
มา
หมู่สี่มาแบบเนิบๆอีกแล้ว เอาละครับ
เดี๋ยวสิใครจะเป็นไม้สุดท้ายของแต่ละหมู่บ้าน เอาหมู่สี่ ผมว่าหมู่สี่นี่มาตัวเต็งเลยครับตอนนี้รอไม้สุดท้ายแล้ว เอาแล้วครับหมู่สี่มาจะเปลี่ยนไม้สุดท้ายแล้ว มาเรียบร้อยครับ หมู่ที่สี่ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายยังไงจะต่อสุดท้ายไปแล้วหมู่ที่สี่เอาไปแล้วเอาแล้วเอาเร็วหมู่ที่สี่
ทีมเมื่อก่อนนะครับ
หมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้า
สี่ครับ
เอายังไงจะทันไหมทันไหมเอาหมู่สี่หมู่สี่ยังไงหมู่สี่ยังไงเรียบร้อย
เอาละ มา เยาวชนโลกนะครับสมัย 35 ปีที่แล้วนะครับ ผมยังไม่เกิดเลย โอ้ครับเก่งนะครับ
มาแล้วครับเปลี่ยนมาด้วยหมู่เจ็ดหมู่เจ็ด
ตามมาด้วยหมู่ที่10นะครับหมู่ที่10จะแซงได้ไหม
มาหมู่สิบเปลี่ยนตัวอีกแล้ว มาจังหวะนี้เร็วมากครับหมู่เจ็ดหมู่สิบเอาหมู่สิบออกก่อน
ใครจะเปลี่ยนก่อน เอาใหม่ลูกเอาใหม่ หมู่ที่10นำไปครึ่งช่วงแล้วนะครับ หมู่ที่7กำลังซอยยิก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 นะครับโอ้นะครับอ่อนช้อยอรชรนะครับ
ไม่เรียกครับ ถ้าได้พลาดงามนะครับ มาแล้วครับหมู่สิบตอนนี้หมู่สิบมาเร็วมาก
หมู่ 7บอกว่า
ตะตอนยอนมาก
ของจริงอยู่ไม้สุดท้ายนะครับผู้ช่วยชัย
ไอ้นำ ผมยังงงเลยหมู่สิบนำครับ
เขาจะทำหมู่เก้าไหมหมู่เก้าไปก่อนแล้ว
มาครับหมู่เก้าหมู่สิบตอนนี้ดูดีกันมาหมู่เจ็ดตอนนี้แผ่วไปแล้วตะตอนย้อนไปแล้วหมู่เก้ามาเร็วมากครับตอนนี้หมู่เก้ามาเร็วมากหมู่เก้าจะไปเปลี่ยนหมู่ที่สามแล้วหมู่เก้ามาแล้วมาแล้วจับมาจับมาจับมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ยังครับใจเย็นๆหมู่ที่10เหลือ2ไม้นะครับหมู่ที่9เหลือ3ไม้
เอาแล้วไม่ใช่สลัก
นะครับ
เป็นหมู่เจ็ดกำลังจะขึ้นมาตอนนี้
หมู่ที่ 8ก็อ่อนช้อยอรชร
หมู่เก้าเป็นเวลาทำเวลาของนั้น ยังไง หมู่เก้าต้องเร็วกว่านี้หมู่สิบต้องเร็วกว่านี้หมู่สิบมาเร็วหมู่เจ็ดไปเร็วเอาหมู่เก้ามาเร็ว
หมู่ที่ 10 นำนะครับหมู่ที่10 นำแล้ว
และแล้วหมู่สิบไม้สุดท้ายมาแล้วหมู่สิบไม้สุดท้ายหมู่สิบไม้สุดท้ายกำลังจะใส่หมู่สิบไม้สุดท้ายใส่แล้วใส่แล้วออกเร็วหมู่เก้าก็ตามมาติด
วิ่งไปด้วยเชียร์ตัวเองไปด้วยนะครับ ใครจะแซงได้ครับเหลือไม้สุดท้ายเหมือนกันนะครับ
หมู่สิบและยังไงหมู่สิบมาแล้วหมู่เก้าแล้วเสียนิดเดียวหมู่สิบมาหมู่สิบมาแล้วหมู่สิบมายังไงเข้าแบบเอิงเงยไปแล้วและแล้วก็หมู่ คนสุดท้ายนะครับเอาจานวางหน้าตักนะครับคนสุดท้ายจานวางหน้าตักแล้วรับจากเพื่อนลงมา สบายอยู่คนเดียวคนข้างหลังอ่ะสบายสุดตลกตลกได้
กองเชียร์นะครับ ได้ยก ขายหมดแล้ว
บอกแล้วหยุดยืนเลยครับถ้าหมดแล้วยืนเลย
ขายหมดแล้ว
ข้ามหัวนะครับข้ามหัวนะครับ
ตีมาแล้ว ขอได้หน่อยครับ มาแล้วนะครับมาแล้วตอนนี้ เอาส่งหยิบใส่ของตัวเองต่อ จนกว่าจะส่งให้คนอื่นได้คนต่อไป
จ้าจ้าจ้า
คนส่งเสร็จแล้วยืนอยู่ที่เดิมนะครับส่งเสร็จแล้วยืนอยู่ที่เดิม
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าหมู่สองครับหมู่สองมาไกลมาก
ใจเย็นๆใจเย็น
หมู่สอง และหมู่ห้า นิ่งมากครับ
มันต้องเตะครับมันต้องเตะเลย
จับสองครับ หมู่สองมาสะดุดแล้ว มาไปดูมานิ่งมาก ซันเกอร์ ส่งมาอยู่ที่เดิมนะครับ ส่งมาอยู่จุดเดิมนะครับส่งมาอยู่ที่เดิม
ไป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  ไปไปเร็ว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  เรานำไปไปเรานำเรานำไปไปไป ไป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  ไปไปเรานำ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  ไปเรานำเรานำยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลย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  ยาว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 
ไปแล้วครับการประคองไทย
คือการมานะครับ
ตอนนี้หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งนำเร็วไปแล้ว หมู่หนึ่งนำเร็วไปแล้วหมู่สอง หมู่สี่มาแล้วมากโอ้มาแป๊บเดียวไปนู่นแล้วครับ เอาละหมู่สอง
ดึงดึงเลขที่ดึงมาทางนั้นดึง ดึงดึง
สีเหลืองหนึ่งสีเหลืองหนึ่งสีเหลืองหนึ่ง ขอบคุณมากครับนักกีฬาเอามาหมู่เก้าหมู่10หมู่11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  เอาละ11มา